สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคจะพา ชม เอ่อเคจะพูดให้ฟังวิธีผัดคะน้าลูกผัก คะน้าลูกผักซื้อมาแล้วเราก็เอามาล้าง ล้างด้วยน้ำเกลือ หรือเบกกิ้งโซดาหรือน้ำส้มสายชูล้างให้สะอาดเลยเพราะว่า เผื่อมีสารตกค้างหรือว่ายาหรือว่ายาฆ่าแมลงอะไรประมาณนั้นอะ ล้างให้สะอาดเลยล้างหลายๆรอบเลย ต่อจากนั้น เราก็ ทุบกระเทียม ทุบกระเทียมแล้วก็ หั่นหมู หั่นหมูใส่หน่อยนึงเพื่อให้รสชาติเขาหวานอร่อย เอ่อแล้วก็ไปตั้งกระทะตั้งกระทะแล้วก็เติมน้ำมันลงไป เติมน้ำมันลงไปแล้วพอน้ำมันร้อนแล้วก็ ใส่กระเทียมลงไป ใส่กระเทียมแล้วก็ผัดกระเทียมให้หอมแล้วก็ใส่หมู หมูผัดผัดให้สุกก่อนพอหมูสุกแล้วเราก็ เดี๋ยวเอาคะน้า คะน้าพร้อมเครื่องปรุงคะน้าเราก็ปรุงเครื่องปรุงลงไปในคะน้าเลยด้วยน้ำซอสสูตรพิเศษ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงแค่นั้นแหละเพราะว่ามีน้ำซอสสูตรพิเศษแล้ว เราก็พอแล้วแล้วพอหมูสุกแล้วเราก็เอาลงไปเอาคะน้าลง พอคะน้าลงแล้วก็ผัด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 ให้คะน้าเขาเขียวกรอบก็ไม่ต้องผัดนาน คือให้มันโดนน้ำมันให้โดนโดนความร้อนหน่อยหนึ่ง พอผักสลบก็พอเพราะว่าถ้าต้มนานๆแล้วผักมันจะไม่เขียวมันจะไม่กรอบมันจะแบบออกสีน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆอ่ะมันจะไม่ ไม่อร่อย นี่นะคะ ผัดคะน้าลูกผักยังไงให้อร่อยนี่ค่ะสูตรเคียร์ค่ะ ผัดคะน้าลูกผักนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย